สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับยินดีเข้าสู่ช่องจำนาญ Channel นะครับ วันนี้ก็มีเรื่องมา เล่าสู่กันฟังอีกตามเคยนะครับ วันนี้ก็นำเรื่องของ น้องอุ๋งอิ๋ง กับแม่นมติ๋มนะครับ ว่าทำไมบอสโจถึง ให้น้องอุ๋งอิ๋ง มาเป็น ลูก หรือให้ แม่นมติ๋มนะครับ แม่ติ๋มมาเป็นแม่นมให้ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็ตามความ คิดของผมก็น่าจะเป็น คือในหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแม่นมติ๋มนี่ ก็อยู่ในวงนี้ก็นานนะครับ ก็เป็นคนเก่าคนแก่ และเป็นคนที่ เรียกว่า เรียกภาษาหมอลำก็น่าจะเป็นแม่พญา หมอลำนะครับ ก็ ให้ น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ไปเป็น ลูก ให้แม่ติ๋มมาเป็นแม่นมคอยดูแล เวลาไปแสดงที่ไหนก็ให้ไป อยู่กับ แม่นมติ๋มตลอดนะครับตั้งแต่ที่แรกเลยนะครับตั้งแต่ที่แรกไปตั้งแต่ ยังไม่มีรถตู้นะครับ ก็นั่งรถบัสไป ก็แม่นมติ๋มก็พาไปนอนใต้ต้นไม้ใต้ รถ หกล้อ ใต้รถ ไอ้ตรงไหนที่มีร่มนะครับก็ แม่นมติ๋มก็จะพาไปนอนตลอดนะครับไปดูแลรักษาดูแล อำนวยความสะดวกนะครับพาไปกินข้าวพาไปอาบน้ำ ก็ คอยเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรนะครับแต่ที่แรกนะครับคอยดูแล หลังเวที อำนวยความสะดวกให้ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็แม่นมติ๋มนี่ก็ แกก็จะดู แกจะคอย ดูเหมือน ลูกเลยครับ คอยดูแลเหมือนลูกเลยเหมือนลูกคนคนหนึ่งเลยนะครับ เพราะไปไหนมาไหนแกก็จะพาไป ฝนตกฟ้าร้องแกก็จะ กางร่มให้พากินข้าว พาไปโน่นไปนี่นะครับ พาไปซื้อเสื้อผ้าพาไปซื้อ สารพัดนะครับ แกก็จะ พาไปตลอดนะครับ สารทุกข์สุขดิบยังไงก็พาไป บุกน้ำป่าดง นอนกลางดินกินกลางทรายนะครับ จะอยู่ หลายวันนะครับ ก่อนที่จะได้รถตู้มาเนี่ย ก็อยู่เหมือนหมอลำทั่วๆไปนะครับอยู่เหมือนหมอลำเขาอยู่กันทั่วๆไป นอนศาลา นอนในวัดนอน ส่วนมากจะไม่นอนรีสอร์ทนะครับจะนอนตามร่มไม้ตรงไหนมีร่มไม้ก็พาไปนอนหลบนอนครับ หรือนอนผูกเปลนอนหรือนอนใน ศาลาอย่างเงี้ยศาลาวัดอย่างเงี้ยนะครับก็พากันไปนอน ครับมันไปพัก อาบน้ำ บ่อน้ำ ตรงไหนที่เขาจัดให้อาบก็พากันไปอาบตรงไหนมีน้ำก็ พากันเดินไปอาบนะครับชีวิตหมอลำจริงๆแล้วนะครับ มองดูบนเวที ดูแบบ เหมือนสวย สวยเลิศประเสริฐศรีแต่เบื้องหลังนะครับ มีแต่อุปสรรคทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าคนไม่ใจรักจริงๆนะครับถ้าคนไม่ทนทุกข์ความลำบากเนี่ย ก็จะอยู่ในวงไม่ได้นะครับ ความลำบากนั่งกับรถ บัสไปนะครับ นั่งรถบัสไปนี่ นั่งหลายชีวิตนะครับ ทนความร้อนเดินทาง100 200 300 400 500 กิโลนะครับไปแต่ละที่ไปแสดงแต่ละที่นะครับ และแต่ละที่ก็ไม่ใช่ว่าจะมีที่หลับที่นอน เหมือนบ้านเราที่ไหนล่ะก็เป็น ใต้ต้นไม้มั่งใต้ ในศาลาวัดมั่งใน แล้วแต่ที่จะมีร่มนะครับตรงไหนมีร่มก็นอนไปใต้รถใต้ท้องรถ สารพัดก็นอนนะครับ ก็เป็นความ ลำบากเป็นความ พิสูจน์ให้คนแกร่งนะครับ ถ้าใครอยู่ได้ ก็มันมีอะไรตอบแทนหลายอย่างนะครับ ก็ บางคนโด่งดังโด่งเด่นมี FC มี บ้านฮัก ให้มาลัยน้ำใจ ก็ตอนแรกๆแม่นมติ๋มก็พาทำอย่างนี้ตลอดนะครับพาไปไหนมาไหนก็ มีแต่แม่นมติ๋มตลอดนะครับ ให้ แม้กระทั่ง สอน ร้องเล่นเต้นรำเนี่ยก็แม่นมติ๋มก็สอนเหมือนกันนะครับ สอนกลอน รำก่อนร้องยังไง รำยังไง ก็ สอนมาตลอดนะครับ จน ให้ เป็นที่ ไว้ใจเป็นที่นับ หน้าถือตานะครับ ก็บอสโจเล็งเห็นว่า แม่นมติ๋มสมควรที่จะ ดูแลน้อง อุ๋งอิ๋งนะครับ ก็เลยมอบหน้าที่เป็นแม่นมให้นะครับ เป็นแม่นม ให้ดูแล น้องมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ ขนาดแม่นมติ๋มแต่ก่อนก็เคย อยากจะลาออกครั้งหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็แกทำ YouTube ตอนนั้นก็ เหมือน ไม่ค่อยจะมีคนดูเท่าไหร่นะครับ แต่พอได้น้องอุ๋งอิงมาอยู่ด้วยเนี่ย ยอดคนดูก็เยอะแล้วก็ได้แสนซับแล้วด้วยนะครับแล้วก็ได้โล่เงินไปแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเล่าอีกคลิปหนึ่งว่าตอนเซอร์ไพรส์ โล่แสนซับของ ไอ้แม่นมติ๋มให้ฟังอีก ก็คลิปนี้ก็เอามา ว่าทำไม บอสโจถึงได้ ให้แม่นมติ๋มมาเป็นแม่นมเลี้ยง ดูแลน้องอุ๋งอิงนะครับ ก็แกก็คงเล็งเห็นว่า เป็น ผู้ใหญ่ที่พอ ดูแลการทางนี้ได้นะครับแกก็เลย ให้ แล้วก็เป็นการช่วยเหลือแม่นมติ๋มให้ ไอเรตติ้งหรือ FC มาดูคลิป เพราะว่าแม่นมติ๋มก็จะถ่ายน้องอิงทุกวันนะครับ ถ่ายให้ดูทุกวันแล้วก็มี ยอดดูยอดติดตามเยอะเลยนะครับแสนสองแสน นะครับ ก็เป็นอะไรที่ แปลก แล้วก็ดีกับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ทุกๆคนนะครับ ที่อยู่ที่เป็น FC นะครับก็เป็นอะไรที่ดีๆ กับทุกๆคนนะครับ เขาถึงว่าให้มองบวกเข้าไว้ดีกว่ามองลบนะครับ เหมือนบอสโจพูดไว้นะครับ คิดดีทำดีสิ่งดีๆก็ตามมานะครับเป็นสโลแกนของบอสโจนะครับ ก็ผมก็นำเสนอ หลายเรื่องนะครับเดี๋ยวเรื่องต่อไปก็จะ นำเสนอ ครูหมอนอิงนะครับ แล้วก็ต่อไปก็ ว่ามาอยู่กับ เป็นผู้ดูแล ของ น้องอิงได้อย่างไรครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับฝากไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพง ดูคลิปดู หมอลำ หรือใครมีกำลัง ทรัพย์ก็ซื้อบัตรออนไลน์ซื้อกลุ่มปิดนะครับก็ไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้นะครับ ก็ช่วยสนับสนุนกันนะครับ ถือว่าเราช่วยสร้าง บ้านให้น้องอุ๋งอิง อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา เล่าอีก เรื่องหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มาชมคลิป ที่ผมเล่า เกี่ยวกับ น้องอิงแล้วก็คณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่น